โปรแกรมโบนัสหายหลายๆท่านตกใจนะครับเมื่อเข้าไปสู่โปรแกรมโบนัสของเราแล้วก็เห็นคำว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมพอกดเข้าไปนะครับยืนยันแล้วโบนัสหายนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนื้อหานี้จะมีอยู่2 part นะครับ EP ที่1นะครับอันนี้คือคลิป EP ที่1และจะมีคลิป EP ที่2นะครับให้ท่านเข้าไปดูนะครับทั้ง2 EP ท่านจะได้เข้าใจในเรื่องระบบของการจ่ายแบบใหม่ของ Facebook นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้างท่านจะต้องเข้าไปดำเนินการถ้าท่านได้รับข้อมูลหรือการแจ้งเตือนแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เข้ามาที่แดชบอร์ดมืออาชีพ เครื่องมือการสร้างรายได้ครับ เครื่องมือของคุณ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เราสร้างรายได้ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับ กดตรงคำว่าโบนัสครับ นี่แหละคือเครื่องมือใหม่ที่ Facebook นะครับได้สร้างขึ้นมาได้กำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาประสิทธิภาพของรายได้ทั้งหมดทั้งมวลให้มาอยู่ในจุดจุดเดียวกันถ้าท่านใดขึ้นอย่างนี้นะครับขึ้นแบบนี้นะครับให้กดตรงคำว่าเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับประสิทธิภาพโบนัสนะครับ will be renew นะครับผมวันที่24 สิงหานะครับอันนี้ในส่วนของผมนะครับเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะด้านบนมันจะมีข้อแนะนำวิธีใหม่ในการสร้างรายได้จะเพิ่มความยืดหยุ่นในการสร้างรายได้จาก Facebook ให้คุณนะครับอันนี้คือ ตัวที่เขาให้เราเข้าไปดูกดเข้าไปดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวันที่24 สิงหาใช่ไหมครับถูกต้องไหมทีนี้นะครับให้เราเข้ามาดูตรงนี้นะครับเรียนรู้เพิ่มเติมตรงที่ผมอ่านเมื่อกี้ตรงด้านบนนะเป็นรูปลำโพงนะครับเรียนรู้เพิ่มเติมกดเข้าไปครับ นี่แหละครับตรงนี้นะครับสร้างรายได้จาก Facebook ให้ง่ายขึ้นคุณสามารถสัมผัสโฆษณาในสตรีมโฆษณาในเรียวและโบนัสประสิทธิภาพ ได้ในโปรแกรมสร้างรายได้ที่รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวหมายความว่านะครับ โฆษณาในสตรีมในคลิปเรียวคลิปสั้นและโบนัสจะถูกรวบรวมไว้เป็นอันเดียวกัน จะไม่แยกแยะว่า เรียวได้เท่าใด สตรีมได้เท่าไร โบนัสได้เท่าใดหรืออื่นๆมันจะรวมนะครับนั่นก็คือสรุปยอดให้เราเลยจะไม่แยกแยะให้นะครับอันนี้คือตามความหมายของ Facebook นะที่เขาระบุไว้นะครับสำรวจวิธีการใหม่ๆในการสร้างรายได้คุณสามารถสร้างรายได้จากเนื้อหาที่สร้างสรรค์ขึ้นเองซึ่งมีประสิทธิภาพดี ได้ซึ่งรวมถึงคลิปสั้นนะครับคลิปเรียวสาธารณะวิดีโอรูปภาพและโพสต์ข้อความที่แชร์นะครับติดตามรายได้ทั้งหมดในที่เดียวไม่ต้องสลับไปมาเห็นไหมครับระหว่างโปรแกรมอีกต่อไปคุณสามารถไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพได้ทุกเมื่อเพื่อดูรายได้ที่คุณได้รับ นั่นก็คือ มันไม่แยกประเภทให้เรานะครับให้ความสูงสุดให้ความสำคัญสูงสุดนะครับกับเนื้อหาโฆษณาจะประสานการทำงานกับวิดีโอและคลิปเรียวสาธารณะที่คุณเข้าสร้างสรรค์นะครับเองอันนี้คือรายละเอียดที่เขาจะแจ้งมาให้เรานะครับ ฉะนั้นนะครับตรงนี้ทำยังไงครับกดเริ่มต้น พอเริ่มต้นนะครับก็จะให้เรายืนยันตั้งค่านะครับกดเข้าไปเลยครับนี่ต้องทำนะอันนี้คือต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้หรือนะครับเห็นด้านล่างเพิ่มข้อมูลใหม่ของธุรกิจย้ำตรงนี้สำคัญนะถ้าใครต้องการผูกบัญชีใหม่นะครับให้กดคำว่าเพิ่มข้อมูลใหม่ของธุรกิจตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะให้ตั้งค่าใหม่หมดเลยตรงนี้นะครับอันนี้คือในกรณีที่ท่านต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในเรื่องของเลขที่บัญชีภาษีตั้งค่าใหม่หมดเลยคือให้กดตรงข้างล่างนะครับคือถ้าไม่กดอย่าเอาบัญชีเดิมก็คือสามารถกดคำว่าถัดไปนะครับอันนี้คือ2กรณีถ้าท่านใดต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลใหม่ให้กดคำว่าเพิ่มข้อมูลใหม่ของธุรกิจฉะนั้น Facebook หรือเพจตัวนี้นะครับมันก็จะถูกโอนเข้าสู่บัญชีที่ท่านเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงบัญชีนะครับผมกดถัดไปเฉยๆ ตรงนี้ก็คุณสามารถใช้การสร้างรายได้ของครีเอเตอร์ได้แล้วนะครับการสมัครของคุณได้รับอนุมัติและคุณสามารถรับรายได้ด้วยการสร้างรายได้ของครีเอเตอร์ได้แล้ว กดเรียบร้อยครับ เนี่ยนะครับรายได้ตรงนี้นะครับมันจะตัดเป็นศูนย์ทันทีย้ำมันจะตัดเป็นศูนย์ทันทีและเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดทั้งมวลณวันนี้ อันนี้พอเข้าใจนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับลองเช็คดูถ้าท่านไม่ทำตามนี้นะครับระบบก็จะแจ้งเตือนมาให้ท่านบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะครับจนกว่าท่านจะกดยืนยันและยอมรับนั่นเอง ไม่ต้องตกใจนะครับหวังว่า part แรกนะครับทุกท่านจะเข้าใจในเรื่องของระบบการปรับเปลี่ยนใหม่ของ Facebook นะครับคือต้องทำตามกระบวนตามขั้นตอนของเขาให้เสร็จสมบูรณ์ถ้าท่านใดนะครับได้เข้าร่วมโปรแกรมโบนัสหรือนะครับการแจ้งเตือนแบบนี้ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับอันนี้คือเป็นระบบของ Facebook เองฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับ